ทำเอาหลายคนตื่นเต้นไปด้วยเลย กับว่าแม่คนสวยอย่างดิว อริสรา ภรรยาสุดที่รักของเซบาสเตียน ลี ที่อีกไม่นานแล้วที่ทุกคนจะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกของดิว เพราะคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่ต้องบอกว่าพร้อมมากสำหรับการเลี้ยงลูก และทั้งคู่ก็เพิ่งจะจัดงานปาร์ตี้ baby shower ไปแล้วด้วย โดยล่าสุด ดิว อริสรา ได้โพสต์ภาพโชว์ท้องโตใกล้คลอดอีกครั้งลงอินสตาแกรม พร้อมกับแคปชั่นว่า Mom is just wow upside down ศิลาเซสราลีภาพว่าที่คุณแม่ที่ท้องโตใกล้คลอดแล้ว แต่ยังสวย และแซ่บมากจริงๆดิว เป็นคุณแม่ที่ผิวสวยมาก ท้องไม่มีแตกลายเลย และที่ท้องของดิวก็เขียนเป็นคำว่าไซเลส ซึ่งก็เป็นชื่อลูกชายของดิวนั่นเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่ หวานเจี๊ยบ ผู้จัดการพิงจะบอกชื่อลูกของดิวไว้ว่าน้องชื่อ ไซรัส แอสตรา ลี รวมถึงงานนี้ก็มีคนโฟกัสที่สะดือของแม่อีกแล้ว เพราะน่ารักตะมุมตะมิม ล่าสุดขอแสดงความยินดี ต้อนรับวันแม่ด้วยข่าวดีจากคุณแม่ลูกดิว มาประกาศว่าลูกชายคนแรก น้องไซรัส แอสตรา ลี ลืมตาดูโลกแล้วเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที ซึ่งดิว อริสรานั้น ยังไม่มีการเปิดเผยโฉมหน้าลูกชายชัด แต่เชื่อว่าต้องน่ารักน่าชัง เหมือนคุณแม่แน่ๆเลยค่ะ ต่อมาดิว อริสรา ได้ลงภาพเบบี้ ตัวจ้ำม่ำ แต่ปิดสติกเกอร์ที่ใบหน้าไว้ ซึ่งเห็นนิดนึงก็รู้แล้วว่าน่ารักน่าชัง มากๆเลยทีเดียวค่ะ คุณแม่ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ